กินเสียกินเสียหน่อย
ดรอปดรอปดรอปไอ้นี่ละ
โอ้ยบีมเอ๋อบีมเอ๋อ
เฮ้ยดิเซนคุงระวังตายนะเปิดไอ้นี่ในการรับดิมอ่ะ พี่พาลงมาแล้ว
ไหวป่าวะน้อง
เรายังไม่พูดเช็คใช่ไหม
ยังครับ
ยังไม่รู้จะเล่นตรงนี้ป่ะมันจะหนีป่ะไม่รู้
โอ้กูไปละ
มันเกตมันเกตมันเกตเดมอนเดมอนเลยเดมอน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  เดมอนหานี่
เออไหว
ปิดเลยปิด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  เรากูสั่งเรากูสั่งเดมอนอ่ะกูจะฝึกคอคอเดมอนเอง
หมัดเวลามันมันดึงออกมาแล้วเตะออกมาได้ปะ
ไอ้พวกแทงเฮ้ยวางบอกไว้หน่อยเฮ้ยเล่นเป็นเปล่า
เฮ้ยเอ็งเกตหน้าประตูนะห้าสี่สามสองยังไม่คันเซิลเลยคันเซิล เป็นที่อะไร
บิมหายนะบิมย้ายโพ
โอเคบิมย้ายโพระวัง
มันมองนะ
ไปข้างบน
บอมธนูมา
อาจจะมาจากทางน็อต
มันในเกตชาโล
เกต
ดูดูแลฟิโอล่าอย่างเดียวเลยฟิโอล่าไม่มี
บิมเข้าบิมเข้าบิมเข้า
เฮ้ย
เข้าบิมเข้า
ไอรีบินตัดได้ไงอ่ะ
โดน
อุ้ยอีนิก
โอ้ย
ฟอร์เอเวอร์
โอ้แบ็คริบอนระเบิดไปเลย
ระวังวูดวอล ไอเกตหน้าประตูในห้าสี่สามสองหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู
เต็มตัวเต็มตัว
ได้แค่อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
มองมันมองมันมอง มันออฟแล้วมันมา
มันมามันมา
กูดับจูกูดับจูเดมอนนี่เดมอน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 
เดมอนแล้วเป็นไงเดมอนที่จริงใจอ่ะ เฮ้ยมันเย็นจริง
บิมลงมาฝั่งล่าง
ฮิวฮิว
บิม
บิมเข้าบิมเข้าเข้าบิมเข้า
เข้าบิมเข้า
รถรถเกาะการเดียนรถเกาะถูไปนั่นดิเออได้เป็นไหมเนี่ย ถูข้างบนน่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวแม่มีแต่เด็ก กูเนี่ย คิดหน่อยดีเวลามันเล่นชิดขอบประสาทข้างบนอ่ะมึงเอาเอาการเดียนถูขึ้นข้างบนได้เออ
ไอ้กูแทนน้องพี่เอง
พี่เผาเดี๋ยวพี่พี่เผารวบต่อมาทีหนึ่งได้ป่ะเดี๋ยวผมเตะเติมมาให้
ป๊อปหลอกป๊อปหลอก
บิมหายบิมหาย
มันโอซีเหรอ
วางบ่อใบไว้แม่งเนี่ยมันจะ
โยโย่ดอนดอนพุชเช็คดอนโอซีโอเคเอ็งเกตหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตหน้าประตูหน้าประตูมา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เกตกลับกลับกลับโยเลยเออ
บิมเข้าบิมเข้า
เดมอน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  หลักแม่งไม่เกตมันโดนเดฟคอลเลอร์เขาออกมา น่าจะคอลเลอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ไปล็อกไปล็อกไปล็อกตัวนี้ไปล็อก
เอ้ยมันใจเย็น
มันบัฟมันบัฟ
ธนูบัฟธนูธนูบัฟ
เดมอนที่จริงใจ
ยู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  ใจเฮียเดี๋ยวตายเออ
เกิดจริง
ตัวร้อย ตายเหลือเยอะกว่า
ไอ้ไอ้เดนแทง
ที่ฟิลเหลือสอง
แซดน้องมียา
ใส่ดิรีเซ็ตให้ดันแคนมันขึ้นหน่อยดิไม่มีใครฮิวดันแคนเลย
เดี๋ยวเอิญไปเติมเดี๋ยวรีเกียร์เอง
ขอขอขอค้อนด้วยได้ไหมสักห้าอัน
ทำไรลีเกียตายก็โพส
ไม่เดี๋ยวจะไปด่าฟอยเวอร์ ไปอัพหนึ่ง
ฝากฝากหยิบค้อนด้วยครับ
อะไร
ยาเอายาเอามาสองเอามาสองเอามาสอง เร็ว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 
อย่าเถียตรงนี้เลย
ใกล้มองนะใกล้มอง
มอง
ทำอะไรเฮ้ย
กูจะรวบเร็วนะ
บิมเข้า
ประตูห้าสี่สามสองหนึ่งเกตน้ำประตูหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อู้หู
What the fuck ดาเมจกูสว่างหวานจังวะ รอเดมอนนะรอรอรอ เดมอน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 ฟลายเดมอนฟลายเดมอนฟลายเดมอนฟลายกูหลับดูแล้วคิวด้วยคิวด้วยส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 วย
ไอ้พวกนี้มันเอ๋อปะวะ
บิมบิมไปขวาบิมไปขวาแล้วเนาะบิมไปขวา
อ่า
ประตูห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
โอเคโอลีฟูเชต ไม่น่าไปเขียวขี้เกียจไป
ไปตอนนี้ทันไหมครับ
มาเลย
เยี่ยมา
ทันทันครับเอาค้อนมาด้วยเอาค้อนมาด้วยทันเอาค้อนมาด้วย
เอาค้อนมา
เตะมาให้
เออ เออแบ็คลิแบ็คลิว่าเอาของไปด้วยนะ
เอากี่อัน ห้าอัน
บิมบิมมาอยู่หลังเซิร์ฟบิมมาอยู่หลังเซิร์ฟบิมอยู่หลังเซิร์ฟ
เราซีทำไม
ไอ้พวกกดโอซีมันไหวปะวะไอ้
กูไม่รีเกียวซีนะ
ไอ้พวกนี้กลัวนี่
ละนะฮะ
มัวนี้
ไม่เป็นไรนะ
โอลีฟูเช็ค
กดโอซีแล้ว
เอ้ยมันมัน
ไอ้บิมไปขวาบิมไปขวาบิมไปขวาเนาะ
รอเดมอน
ไปเลย
ไอ้เดมอนเดมอนข้างหน้าเดมอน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 รับอุ้ยนั่นเกือบตายหมัดอะ
มันลบจริง
บิมขวาเนาะ
บิมชาร์จบิมชาร์จบิมเข้า
บิมเข้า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 
เข้าเบมเข้าเบมเข้าไอ้นกเข้านกเข้าด้วยนกเข้าด้วย
เฮียอีโก้กูจะตายแล้ว
เฮียส่วนนกก็ตายนี่
ปาลูกบอลขึ้นไป เวลามันยิงนกอ่ะ
เออปลาขึ้นมาขึ้นมา
อะไรอะไรของมันวะ
ไอเกตหน้าประตูห้าสี่สามสองหนึ่งเกตหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู
อะไรของมึงอะไรของ
ยี่นี่เกือบตายเดมอน
มันมองมันมองมันมอง
มันตายมันตาย
เอ้า อาจี
รูทกูรูทกูรูท
วางเบาใบไว้
รอเดฟรอเดฟ
เข้าบิมเข้าบิมเข้าบิมเข้า
เจบี การเดียนการเดียนการเดียนเออตัดสวย
เออ ไปมองมันมอง
หน้าประตูหน้าประตูเดมอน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 มีจ่าเลยมีจ่าเลยฮิวฮิวฮิวหน้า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 
นกเข้านกนกก็ตาย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวเพื่อนหน่อยฮิวเพื่อนหน่อย
ที่นกเกือบตายเมื่อกี้โดนเลมอน
ไอเกตหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกตดิโอ้โหยิงไม่หมดนี่
ทำไมมันไปโดน
โลคัสหัวคิริกสเปซสเปซหน่อยเราไม่มีเกตมีเดมอนปะ
ไม่มีครับ
โอเค
วางเบาใบไว้
รีพอยต์ค้างเหรอ
ผมกดได้ว่าแล้วผมตายเลย
โอ้ยโหตีแล้วมันโกรธแล้วว่ะเฮ้ยกลับกลับสเวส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  กลับสเวสกลับสเวสกลับสเวส
มาเหรอ
มันตาม
จะเล่า
กลับสเวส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 ใหญ่ๆมาขึ้นกลับลงซ้ายมาลงซ้ายอีมาลงซ้ายอีนะลงซ้ายอี ลงซ้ายอีแทงรอนเดฟด้วยแทง ไอ้พูนแซดเจลซิเกอร์พูนแซดเจลซิเกอร์เลยรออะไรอ่ะเออออกซ้ายมาออกซ้ายมามามาเธอเธอน็อตอีทเธอน็อตอีทไอเกตน็อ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 ตอีทดีฟในห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกตมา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  สวย ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู โอเครอรอค่าเลยรอค่ารอค่ารอค่า รอค่าเอาชีวิตตายได้ไงนี่
บิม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 
บิมเข้าบิมเข้า
อุ้ย
ระดับอยู่ละดับอยู่ละโย use potion please what the fuck
เฮ้ยไอ
เฮ้ยลอง
รอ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 คำซอเวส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 โฟกัสเดฟโฟกัสเดฟฮิวเซาฮิวเซาคำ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 เซาฮิวเซาหน่อยโอเคเทิร์นน็อตอีเทิร์นน็อตอีอีเกตชาโลไอเกตน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตน็อตมาเกตน็อตมาเกตน็อตมากูจับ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 
รีเซ็ตรีเซ็ต
ใครทักกูมาวะคำเซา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 
เจมันยังอยู่ข้างในเราอยู่นะท็อปซินอ่ะมันรูทของใหญ่เลย
คำเซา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 มีเฟกบ้างมีเฟกบ้างมีเฟก
ศพด้านหน้านี้มีของ
เข้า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 
ไอ้การไอ้การเดียนหน่อยดิการเดียนข้างบนหน่อยดิ
โอ้ย
ทำไมไม่มีใครการเดียนข้างบนเลยวะไม่มีใช้หรอ
ศพนี้มีของอยู่นะรู้ให้หน่อย
โยอีโก้ยูสการเดียนโฟกัสบีมอีไซ
ฟอ
โล
สโตนโอเค
เดี๋ยวนะน้อง
ยูโน่การเดียนโอเวอร์เดอะวอล
เริ่มมองนะมันเริ่มมองนะมันเริ่มมองนะ
คำเซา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 ก่อน
เดี๋ยวมันไอเกตแล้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 ว
สี่สามสองหนึ่งชาโลมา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 
พิมเข้าเข้าพิมเข้า
เฮ้ยธนูเข้าธนูเข้า
รอรออย่าเพิ่ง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 เดมอนอย่าเพิ่ง
โอ้โหเดี๋ยวว่าไปแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งใช้
มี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 
กูขอทุกหน่อยนี่มานานี้ขอทุกหน่อยน้อง
เพื่อนจะตายอ่ะ
ขอมานาหน่อย
ขอโทษด้วยครับ
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกูไม่อยากโอทีอ่ะโอทีจะสู้ไหวไหมลงซ้อมมาลงซ้อมมาคำเซา
ตามเติมไปเขาจะดึงเขาจะดึง
เข้า เข้า
คำเซาคำเซาคำเซา
ไม่ใช่
พระเหลือสองคนแล้วนะ
คำเซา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 
พระเหลือสองแล้วนะ
คำเซาอะไรเหลือสองนะ
ที่หลักเหรอ
พระพระ
ที่หลักเหลือกี่คน
โอ้โห
ปาร์ตี้รองเหลือสอง
โยโย่ชาโลนอตชาโลนอตนอตนอตอีนะห้าสี่สามสองโอ้โหไม่กอดคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็ค
วางบอกไว้ไว้วางบอกไว้ไว้ทางเดิน
คำเซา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 เลยคำเซา คำเซา คำเซาดิคำเซา
เดินตามหัวเติร์ไปอยู่เสาอีแล้วลึกแล้วนะ
วอล์กเซา
ปอปินวิ่งมาเลยก็ได้ปอปิน
มีวอล์กเซาพุช
ปอปินวิ่งมาเลย
เนี่ยเห็นป่ะคือเรา
เวียนแคดดี้เวียนแคดดี้กลับมาคัมแบ็คคัมแบ็คเวียนแคดดี้
โย follow me please โบโบ
เวียนแคดดี้
ชาโลละ
เทิร์นน็อตเทิร์นน็อตเทิร์นน็อต
มาชาโลไปแล้ว
เทิร์นน็อตเทิร์นน็อตสเตปอัพมาสเตปอัพน็อตสเตปอัพน็อตเอเกตน็อตอีสหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งเอเกตหน้าประตูหน้าประตูตะกุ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 
หัวแข็งหัวแข็ง
โอเคคัมแบ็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 คเซา
ยูทีเอสหน่อย
ผมไม่เห็น
คัมแบ็คเซาคัมแบ็คเซาคัมแบ็คเซา
ล็อกผมเลยก็ได้นะน้อง
โยคำเสา
หัวอยู่เสาหัวอยู่เสาเฮ้ยเดินตาม
ไม่มาวะควาย
โล
สั่งเสานานแล้วไอ้เหี้ย
ไอเซนคูโรเอนเกตตาย
โง่ไอ้เหี้ยแต่ละคนสัตว์เซามาดิ
หัวอยู่เสา
มึงไม่เห็นมงกุฎกันเหรอวะกูถามจริงเหอะน่าเบื่อเว้ยกูก็อยากขอเว้ยมึงเออไอ้เหี้ยแค่สั่งลงทิศเดินตามยังเดินกันไม่ได้เลยสัตว์
บัตรเราจะโดนเก็บ
เฟกหน่อยเฟกหน่อยทางแค่ลงซ้อมมาลงซ้อมมาซอยอีมาลงซอยอีมา
เจ็บไปละ
ซอยอีมาเจเจไอเจเจในดงในห้าสี่สามสองหนึ่งเจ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  โอเครอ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 
มัน step up ออกมา มัน step up ออกมา
รอเดฟรอเดฟรอเดฟคิดดีวีจีคิดดีวีจีโอเคมันกลับลงซ้ามาสเปซสเปซสเปซเซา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  โอเคเดมอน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 ฟอร์ไลเดมอนฟอร์ไลเดมอนฟอร์ไล เดมอนฟอร์ไลมีมีมีเฟกป่ะ
ไม่มีไม่มีห้าวิ
โอเครอกลับไปกลับไปกลับไป
มันยังไม่ได้ engage นะมันยังไม่ได้ engage นะบอกไว้ก่อนนะ
แบ็คเซาแบ็คเซาคัมแบ็คเซา
บีมเข้า
คัมแบ็คเซาคำเซาคำเซาคำเซา
ลงเท้ามาลงเท้ามา
คำเซาคำเซา
มัน step up ออกมานะ
ชาโลนอต
มีเฟกแล้ว
ในห้าสี่สามสองหนึ่งตัวที่ไม่มีหัวกูอีกแล้ว
หัวด้วยไม่
เฮียแต่มันยาวว่ะ ลงซ้ามาลงซ้ามาคำเซาคำเซาคำเซาคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คคำเซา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  โฮนมีโฮนมี
มันยังไม่เกตนะ
โอเค
คำเซา
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มองกันนะ
มันลุกมันลุก
สเปซสเปซสเปซอเดฟโอเคเทิร์นนอตเทิร์นนอตเทิร์นนอตลุกนอตลุกนอตคำนอตคำนอตอีสนอตอีสคำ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 นอตอีส
โดนเจอยู่นะ
เอนเกตนอตอีสในห้าสี่สามสองหนึ่งเอนเกตมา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  ช้า ลงซ้ามาลงซ้ามาลงซ้ามา ลงซ้ามาลงลงซ้าลงซ้ามา คำซ้าฮิวฟอนไลน์ด้วย
ฟอลโล่เซิร์ฟฟอลโล่เซิร์
เดมอนมีอะไรใช่ปะ คิดดีดิลงเท้า โอเครอบหนึ่งคิดดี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 มันมันโดนแคนเซิลมันโดนแคนเซิลลงเท้า โดนยกพอดี
มันมอง
เดมอนนะ
มันมอง
โอเครอรอไม่คิดดีวิวคิดดีวิก่อนคิดดีวิวคิดดีวิวได้ เออ
มัด
อยู่ไว้อยู่ไว้
ไม่มีบีมแล้วนะบีม
มันยังมันยังไม่
มันตายแล้ว
มันยังไม่เกตนะ
แบเฟกเฟกข้างในดินะแค่
เฟกแล้ว
โยคำซ้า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  คำซ้าคำซ้า
มันจ่ายเดมอนรับอยู่ไอ้บอมนกมันอยู่บนไอ้นะ
อ่าฮะ
เล่นเลยเล่นเลยไม่มีบีมแล้วไม่มีบีมแล้ว
ธนูธนู
เดี๋ยวผมเปรียบให้บอมนกอ่ะ ไอ้ตัดโดน
บีมมันตายแล้วใช่ปะ
มีมีเฟกบอกอีกบอกนะ
ได้ได้สิบวิสิบวิ
คำซ้ออีกดีคำซ้ออีกดีเบ็ดมันออกมา
อีโกอีโก
ไปมันจ่ายของฮิลิกไอ้จะจ่ายของแข็งแล้วพี่
มีมีคำซ้อมาคำซ้อมา
มีแล้ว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 
เออเพิ่งโฮตรงนี้ ขึ้นมาขึ้นโยสเต็ปอัพน็อตเฟกกันหน่อยเฟกกันหน่อยเฟกเฟกเฟกหน้าประตู
บอมนกอยู่ฝั่งนี้นะ
โอเคคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คเซาคัมแบ็คเซาใครจ่ายอีอ่ะคัมแบ็คเซาดิ จ่ายอีทำเฮียอะไรอ่ะ
ถึงแล้วค่ะให้เทรดคอร์สเลยไหม
คัมแบ็คเซาเทรดเลยลงเซามา
มันอยู่ข้างหลัง
ที่ไม่บูตี้
แบ็คริบอนแบ็คริบอนซาเวสอ่ะเทรดหน่อยเทรดเทรดเทรดพาหน่อย
ผมเอาค้อนมาสามอันเหมือนกันครับ
เทรดแล้วแบ่งแบ่งกันอ่ะเทรดไปให้เยอะ ดูดูด้วยแทนดูข้างนอกหน่อย
ได้ปะ
อยู่ที่โซโลลีนะ ใครจะเอาค้อน
เทรดต่อเลยค่ะ
พี่หมีปะ
มีเฟก
สลับกับเบาก็ได้นะพี่แบงค์
ยังมีโอซีอยู่ดีกว่ามาดี
เทรดต่อเลยค่ะ
ธนูยิงธนูยิง
มันลุกนะ
หมอบอยู่วิ่งถนน
พี่เฮียโดน
มันใช้นกไปแล้วนะเมื่อกี้
เรามีเดมอนนะเดี๋ยวกูชาโล
มีคอร์สเลยนะ
สเต็ปอัพมาชาโลหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโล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  รอนะรอเดมอนโอ้ยออกเวทมาออกเวทมาออกเวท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 โอเคโอ้โกโกรอเดมอนออกเวทมาขอบคุณนะเดมอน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 รับเดมอนรับเดมอนรับอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยเคสวย
บิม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 อีท
เดมอนไว้โอเคสเปซสเปซสเปซ
บิมอีทลง
บิมลงบิมลงแล้วบิมลงแล้ว
สเปซไว้สเปซไว้เออ หัวประตูเลยหัวประตูเลยเรามีก่อนเรามีก่อน
หมดละ
เฟกหน่อยดิดันแค่เฟกหน่อย
ลองมาเดี๋ยวป้าออกมาเดี๋ยวเฟกให้เฟกครับเฟกครับเฟกครับ
พี่แม่งเก็บ
เฮ้ยดิฟดิฟมีป่ะเกียร์ดิฟดิฟนอดิฟห้าสี่สามสองหนึ่งดิฟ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 เก็บเล่นเก็บเล่นเก็บมาเก็บมาเก็บมา
หัวแข็งหัวแข็งหัวแข็ง
ออกซอเวสออกซอเวสออกซอเวสรอเดมอนนะ โอเคเดมอนออกเลยเดมอนออกกลางเราครับตรงโชกหน่อยเดมอนออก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 เดมอนเดมอนเดมอนฮิวด้วยฮิวด้วยฮิวฮิวตรงโชกกลางโชกฮิวตรงกลางโชกกลางโชกเออสวยออกซอเวสมาเออรับดีรับดีเนี่ยซัพพอร์ต
เอ้ยมันตกช้ามีมีลูกออก
โอเคไม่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 มีเกต
การการ
เกตการหน่อย เกตการ
แต่แข่งกลับมาฮิวก่อน
เกตการเกตการ
ไม่เจอนะตอนนี้
ตามตามแทงไป
เล่นประตูนี้แม่งเหี้ยเหี้ยอยู่นะ
เออโดนบอมง่าย
มีบิมอยู่นะป้า
เอาวางไว้แล้วกัน
เอาของเพื่อนมาใส่บีม
เล่นในนี่อ่ะโลคัส
ประตูเหลือยี่สิบแล้ว
เล่นในนี่ได้นะ
สปอร์ตนะสปอร์ตนะ
ขาดรู้นะ
ฟอฟิวค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
มันลุกนะ
เซตสปอร์ตอยู่ดีๆระวัง
เหี้ยอะไรวะนั่น
ธนูเข้าธนูเข้าธนูเข้า
วางบอกใบไว้ข้างนอกอ่ะไม่ให้มันกระชากเข้าออกมาลากอ่ะไม่ให้มันออกมาลากตรงนี้ได้อ่ะ วางไว้เลยตามทางอ่ะ
บิมใหญ่ละบิมใหญ่
ใครจ่าย E อ่ะทำไมจ่าย E อ่ะ พอเล่นอ่ะ
มุมนี้หา
ระวังไอ้แบ็คมันจะปาดนะ
อย่าจ่ายมั่วดิ เฟกแค่ไหนดิหน้าประตูอ่ะ มันไม่เก็บไม่เก็บรับ
โดนรับหน้าหน่อย
เฟกแล้วเฟกแล้ว
ตีประตูอย่างเดียว รออีดีฟนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอให้สติ๊กสติ๊กกับประตูเดี๋ยวบอก
ประตูเก้าแล้วประตูเก้าแล้ว
ไอ้สติ๊กสติ๊กมาสติ๊กดิฟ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 ในห้าสี่สามสองหนึ่งดิฟมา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  โอเคไปไปเซตสปอร์ตนอตเวสได้เซตสปอร์ตนอตเวสแล้วรอเดฟประตู
บิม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 เข้า
เข้าเข้า
โอเคสวยฮิวไว้ฮิวไว้อย่าอย่าเข้าประตูโชกไปอยู่ตรงประตูกำแพง
ไม่เก่งแล้วไม่เก่งแล้ว
ไม่เก่งข้างหน้าไม่เก่งข้างหน้าฮิวหน่อยฮิวรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยอย่าเดมอนคนเดียวเยลีน่า ไอ้เหี้ยพูดไม่ฟังกันเลยกูปวดหัวว่ะเหี้ย
โยบี
ดูดูที่บอมน็อตอีไว้เราเราชิดเราชิดเตาเวได้
บอมบอมตอนนี้อยู่น็อตอีทบอมน็อตอีท
คิวพี่เผาหน่อยดิเหี้ยพี่เผาเรื่องไม่เต็มเลยเฮ้ย
บอมบอมบอมบัฟน็อตอีทบอมบินบัฟน็อตอีท
น็อตอี
เฮ้ยรอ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 เดมอน
เข้าแล้วเข้าแล้วจ่ายจ่ายจ่ายมันจ่ายแล้ว
สวยสวยสวย
รอเดมอนเฮ้ยเดมอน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 พลายฮิวด้ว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 ยไปเขียนหน้าประตูนะห้าสี่สามสองหน้าประตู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  เฮ้ยคัมแบ็ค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 ยูยูหน่อยรีเซ็ตหน่อยแล้วยืนที่เดิมมันไม่มีเกตแล้ว
ธนูมาโดนเดมอนตายไปแล้ว
โดนเดมอนตายแล้วเหรอเออว่ะไอ้เหี้ย
ยู
เฮ้ยแทงหลังโดน
แทงหลังโดนยิง
ยูฮิวไม่ทัน
หน่อยยูหน่อยยูแบริบอนหน่อย
ล้มค่ะ
ล้มล้มปรับชุบดิปรับชุบ
หลบ
หน้าด้วย
หลบหลบถังกันด้วยนะไอ้เหี้ยหัวรับถังกันเต็มเลย
มันลุกนะมันลุกมันลุก
มีพา
มีพาเลือดที่ไม่เต็ม
ผมต้อง
ช่างแม่งก็ตายตายช่างหัวแม่งไอ้เหี้ยพังอยู่เอง
เอาเดนเกต
รอไอ้เกียรหน้าประตูไม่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 ไอ้เกียรในดงรอก่อนรอมันลงกระโดดตัวอยู่ในข้างในไอ้เกียรในห้าสี่สามสองหนึ่งเกียรมาเกียรมาเกียรมา
มันลุกมันลุกมันลุก
รอเดฟรอเดฟบอกบ้านดีหน้าประตูอ่ะเออ
หลบถังด้วยเด้อ
ถังหน่อยพายิวไม่ทัน
เจสเตอร์หลบถังหน่อยมันลุกมันลุกลุกเดมอนเลยเดมอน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 ฟลายเดมอนฟลายอยู่ด้วยอยู่หน้าด้วยเอ๊ะกลับกลับกลับเลยกลับเลยโอ้วันนึงทีคุณกุ้ยนี่ทำไม
ยี่สิบเปอร์ประตูยี่สิบเปอร์
รอเดฟรอเดฟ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 กินยากินยาโพชั่นไอเกียรหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูเอ้ฮิวฮิวฟอลไลน์หน่อยฮิวฟอลไลน์หน่อยฮิวฟอลไลน์หน่อยอย่าเพิ่งตีเอ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งตีประตูอย่าเพิ่งตีประตูอย่าเพิ่งตีประตูฮิวก่อนฮิวก่อนเอาฮิวก่อน
ไปรู้ว่ายังไม่รู้นะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
แปดเปอร์นะแปดเปอร์
พาพาพาจู
ออกไปเปลี่ยนได้ไหมอ่ะไอ้เกิร์ยูเซอร์กินเซอร์ออกไปเปลี่ยนได้ปะ
ใบไม้
เอามาเอาไปไม้
พาจูก็ได้พาจูฮิวไม่ได้แรงมากเอาไปรี
อีกหนึ่งนาทีค่ะไม่เป็นไร
เทปสปอร์ตไม่ปลอดภัยเฮ้ยไอ้เหี้ยยืนเทปสปอร์ตกันแบบหัวแข็งให้ดูเด็อัพทุกดอก
หลบถังหน่อยหลบถังหน่อย
ดึงได้ได้ได้ยังอ่ะ
ยังเท้ายังยัง
อ้าวไม่มีใครชุบสักทีวะไอ้เหี้ย
เลิกฮิวเพื่อนนะเลิกฮิวเพื่อนแล้วเราปรับ
อีกห้าสิบวิไม่ต้องชุบก็ได้ค่ะฮิวเพื่อนไปก่อน
เราจนเกิดเอง
ไม่ทันค่ะตอนนี้ยังเปลี่ยนเป็นชุบไม่ได้อะเพราะมันไม่มีคนช่วยยิง
ถ้าฮิวไปเรื่อยๆ
เล่นตอนนี้
แม่พาถึงไม่ไม่ได้ได้ไงรอรออยู่
ในสามสิบวิ
แทงลุกดีๆแทงลุกดี
ๆเกียร์การเกียร์การ
แทงแทงไอ้นี่ละ
มันจะล่อเราออกไปแล้วระวังนะ
โอเคโอเค
ไม่ออกไม่ออกดิรู้แล้วโอ้แล้วเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เคลียร์เคลียร์ไอ้นี่ก่อนเคลียร์การ
เคลียร์การมันรอพระรอพระกูรู้อะ
เฮ้ยได้แทงโดชาโล
ชาโล
ชาโลแล้ว
ฮิวหน้าฮิวหน้าด้วยชาโลไอ้เกตอีทอีทอีทดิฟในห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกตมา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 เกตกลับเลยกลับกลับออกเวทไปออกประตูที่เดิม
อย่าโดนถังนะอย่าโดนถังนะดูถังด้วย
อยู่ประตูที่เดิมอยู่ประตูที่เดิม
เคลียร์กาดก่อน
อีโกอีโกเก็บไปเก็บไป
แล้วเคลียร์การ์ด
แทงหน้ายืนดูแทงยืนดู
ดิวการ์ดดิวการ์ด
บินอยู่หลังเซิร์ฟ
แทงสเปซแทงสเปซเซาเซาแอนเซาอีทโอเค
หลังเซิร์ฟ
อีโก้ยูสเปซยูยูเพแทงยูสเปซโบร
มองไอเจ็ดไอเจ็ด
รับหน้ารับหน้า
เจียสวย
เราไม่มีเกียรติแล้วมีเกียรติ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เฟกแล้วเฟกแล้วเฟกแล้วมันหัวแข็ง
โอเคโอเค
ไอ้แบ็คมังมันหัวแข็งนะ
เราเราไม่ขึ้นไป
ฟังกูนะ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 ขึ้นนอนมานะขึ้นนอนมาขึ้นนอนแทงรอเดฟขึ้นนอนไปขึ้นนอนไป
โอเคไอ้โกโฟกัส
ออกนอนเวไปออกนอนเวไป
ตอน
คีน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 ออกมา
บิมบิม
เออนอนเวไปออกนอนเวยาวๆนอนเวยาวนอนเวนอนเวนอนเวเคลียร์การ์ดตรงนี้เคลียร์การ์ด
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
แทงคัมแบ็กแทงคัมแบ็ก
มันเกียร์หลังมันเกียร์หลังมันชาโลหลัง
รอแทงรอแทงอยู่แทงหน่อย
ชาโลละ
โอเคกูดับแล้ว
ชาโลละชาโลละ
เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดนอนเวเลยเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดนอนเวเคลียร์การ์ดนอนเว
มันบอก
เคลียร์การ์ดนอนเวมานอนเวมาเวกูอยู่เวแล้วกูอยู่เวสุดแล้ว
โอเคแทงแทงแทง step up step up step up
มันแยกไปซ้ายขวาวะ
เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดเอ๊ะระวังระวัง
เอากายขึ้นมา
ขึ้นนอนไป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 โย่ we can Candy what the fuck
ขึ้นมา
มามามาเอ้ยเดี๋ยวแทงดี
บิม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 เข้าบิมเข้าบิมเข้า
ตีกันแบบ
โย่ come inside what the fuck
ไอตัวที่เล่นบีมมันใส่รองเท้าล่องหนอะ
โอเคที่มาหัวไว้ปะ
สเปซสเปซ
ติ้งบอก
ตีนอ
ดีแทงโฟกัสทูเดฟ
เฟกกันหน่อยเฟกกันหน่อยดังแค่
แป๊บนึงแป๊บนึงเฟกเฟกให้เฟกให้
รอเดมอนนะเฟกกันหน่อย
เอสเจมันอยู่ไหน
เฟกแล้ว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 
โอเคโยโย่เดมอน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 ต่ออีเดมอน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 ต่ออีอยู่ด้วย
แม่
รอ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 สเปซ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 ลุกอีทลุกน็อตอีลุกน็อตลุกน็อตลุกน็อตน็อตห้าสี่สามสองหนึ่งเจ็ดน็อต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  what the fuck damage สเปซเลยมึงสเปซเลยสเปซสเปซเราบับยานะสเปซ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 โยโฟกัสโฟกัสยูโพชั่นโฟกัสยูโพชั่นเดเกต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 เวสเดเกตเวสไอ้ฟ้าตีนกูตายเลยเฮียเอาละสเปซสเปซสเปซโยคัมอีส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 เคสเปซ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 อัมดอนคิงเดอะดอยูหน่อยยูยูเพื่อนกลางไอ้นี่หน่อย
ไอเฟกไหม
สเปซสเปซสเปซเลยไม่มีใครอยู่เลย
โดนกัดตีผมไม่มานะ
เวทหน่อยเวทหน่อยเอาเวทหน่อยฮิวเวทหน่อยโย่ไอเกตเวทคำเวทคำเวทไอเกตเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกตไอเกตเวทไอเกตเวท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 คีดิบิวคีดิบิว
โอเค
คีดิบิวคีดิบิวคีดิอย่าลงไปข้างล่างโดนถังอย่าโดนอย่าลงข้างล่างรอโฟกัสเดฟโฟกัสเดฟโฟกัสเดฟไปดียูเลอร์ไอแทงแทงโฟกัสเดฟโฟกัสเดฟ
ระวัง
ระวังเกตเกตเดี๋ยวเก่งเกต
โฟกัสเดฟมันเกตยังโอเคโอเคเดมอนเลยเดมอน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 
บิมอีทบิมอีทบิมอีท
โอเครอรอรอสเปซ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 
การมัน
บิมไก่แล้วบิมไก่แล้ว
สเปซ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 
มัน
โอเคลุกอีทลุกอีท
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอเกตอีทในห้าสี่สามสอง
คิงเม็กแปดสามอยู่เสานะ
ไอเกตอีทไอเกตอีทไอเกตอีทออนมีออนมีออนมีกูจับกูจับกูจับพามตายพามตายสเปซสเปซมอสเปซมอสเปซมอเดมอนมีบอกกูออกเวมาเคลียร์การ์ดดิคิดดิวิวการ์ดคิดดิวิวการ์ดคิดดิวิวการ์ดหน่อยคิดดิวิวการ์ดหน่อยคิดดิวิวการ์ดคิวผู้ดีหน่อยผู้ดีเดี๋ยวผมดรอปจูอีทให้ผู้ดีผมดรอป
มันรีบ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 
มันรีบมันรีบ
คัดเลยคัดดิคัดคัดแคชชิ่งแคชชิ่งแคชชิ่งนาวแคชชิ่งนาว